ถินสวัสดีค่ะ มารอใส่บาตรนะคะ วันนี้นะคะ ใส่บาตรอยู่ที่นี่แล้วก็จะลงไปทางวัดนะคะทำบุญด้วยกันเด้อค่ะ สาธุบุญนะคะ ตอนนี้ก็สายๆอยู่นะคะ พระก็ยังไม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็รอใส่บาตรอยู่ที่นี่นะคะ วัดป่าภูไม้ฮาวเนาะ จะมารอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะคุณพยอมนะคะ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้าจังเลยเนาะวันนี้ก็รอใส่บาตรอยู่นะคะ มารอใส่บาตรนะคะ ได้บุญได้กุศลนะคะ อยู่ที่บ้านก็จะได้ทำบุญนะคะ ไปวัดไปวาทุกวันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการทำงานนะคะ เราก็ไปลง ลงไปทางวัดทำบุญก่อนนะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลลงไปทำบุญที่วัด ชาวพุทธเนาะ ก็มีวัดนี่แหละลงไป ทำนะคะ เหมือนกับฝากไปรษณีย์เนาะไปให้ ญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไป นี่นะคะ พระก็ใกล้จะมาแล้ว พระวัดป่านะคะ เดินทางมานะคะ ใกล้จะมาถึงแล้วนู่น พระวัดป่าจะมีหลายรูปนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะแม่เจ้ย เตรียมใส่บาตรเหมือนกันค่ะคุณวัน ขอบคุณนะคะ มารอใส่บาตรด้วยกันเด้อนี่นะคะ พระมาแล้วนะคะ เดินมาแต่ไกลๆนู่นนะคะ พระมีหลายรูปนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ นี่นะคะ พระมาแล้ว ก็จะมารอใส่บาตรด้วยกันนะคะ อยู่ที่นี่เนาะ พระเดินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่บาตรก่อนเด้อ ค่ะพระวัดป่าก็จะไปแล้วนะคะ เราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณหอมใหญ่นะคะ ขอถามหน่อยค่ะแม่เจ้ย เห็นบางคนใส่บาตรแต่ข้าวเหนียวแล้วพวก แล้วพระจะมีกับข้าวฉันที่ไหนคะ อยู่ที่วัดป่าภูไม้ฮาวก็จะมีนะคะ มีคนทำกับข้าวอยู่นะคะ มีคนทำกับข้าวอยู่ แต่ที่วัดที่วัดบ้านนะคะ เราก็ทำกับข้าวลงไปนะคะทำกับข้าวลงไป อยู่ที่นี่จะมีนะคะ มีทำกับข้าวกับปลานะคะ มีครัวนะคะ มีครัวอยู่ที่วัดป่าภูไม้ฮาวเพราะว่าวัดป่านี้พระจะเยอะนะคะ คุณประสิทธิ์สวัสดีค่ะนะคะ พระวัดบ้านเรา มาแล้วเด้ออ๋อค่ะนี่นะคะ พระวัดบ้านนะคะจะ